สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับผม
มาพบกันอีกแล้วกับ AppAccThai ของเรา
ครับ
นะครับ แน่นอนมาทีไรก็ต้องมีของดีเอามาแนะนำกันนะครับ
ครับผม
แน่นอนที่เห็นในหน้าจอเนี่ยฮะก็เป็นที่รู้จักคุ้นตากันดีก็ไอว่านั่นเองพี่เตอร์
ครับ
ด้วยรูปทรงนะที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาตอนนี้
ใช่แล้วก็ขยันออกซีรีส์ใหม่มาเหลือเกินนะ
นะครับ ใช่ครับ แล้วก็ซีรีส์นี้บอกเลยว่าใครที่ชอบเบสมันๆสนุกสนุกนะ
นะ
ห้ามพลาด
ครับ
รุ่นนี้เด็ดขาดเลยพี่เตอร์
โอ้โห อลังการงานเบสเลย
ใช่
สำหรับซีรีส์นี้นะ
ใช่ครับ
AIWA Retro Plus Pro นะ
ใช่ครับ ตัวนี้
เอ็มไอ เอ็กซ์ หนึ่งห้าห้าครับผม
ใช่ครับ มีสามสีนะ
มีสามสี
แต่ว่าอีกสีหนึ่งไม่มาคือสีครีม
อ่ะ ให้ดูสักนิดหนึ่งนะอีกรุ่นหนึ่งแต่เป็นสีเหมือนกันนี่แหละ
อ่ะ ใช่ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวให้ดูให้ดูสีหน่อย แต่ว่าคนละรุ่นแค่นั้นเองนะครับ
อ่ะนะครับ
นะฮะ ก็คือเนี่ย
ก็ตัวนี้ก็จะมีสามสี
ใช่
อ่ะ นี่นะ ก็จะมีสีดำ
อ่า
เดี๋ยวยกให้ดูใกล้ๆนะ
อ่า ครับ
สีน้ำตาลอย่างนี้ แล้วก็สีครีม แต่เมื่อสีครีมที่เรามารีวิวนี้เป็นรุ่นรุ่นเล็กนะ
อ่า ใช่ครับ
นะ รุ่นนี้ก็มีสีครีมเหมือนกัน
ใช่
สีครีมอย่างนี้แหละ
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะ
นะฮะ ก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกำลังขับนะ ขนาด แปดสิบ วัตต์เลยทีเดียวพีเตอร์
แปดสิบ วัตต์ อาร์เอ็มเอสนะ
ภายใต้แปดสิบ วัตต์เนี่ย ด้วย detail ของตัว driver หรือลำโพงเนี่ย
ครับ
มีอะไรบ้างนะ ในนั้น
ตัวนี้มี Woofer ขนาด ห้า นิ้ว หนึ่ง ตัวนะแต่เป็นแบบ
ครับ
voice coil คู่นะฮะ
ครับ
เพราะว่า แปดสิบ วัตต์ คือเขามี power digital power class D นะ
ครับ
ขนาด สี่สิบ วัตต์ สอง channel แต่ว่าตัว
ฮะ ครับ
driver ตัวลำโพงเนี่ยใช้กรวยร่วมกัน แต่ว่าตัว voice coil นะ voice coil คู่นะครับแล้วก็ตัว
ครับ
tweeter ขนาด สอง นิ้ว สอง ตัว
ใช่
นะครับก็พลังขับ
นะครับ
แปดสิบ วัตต์นี่เป็น อาร์ เอ็ม เอส เลย
ใช่ โดยเฉพาะพลังเบสนี่เหลือเฟือเลยพีเตอร์
นะฮะ โอ้โห
นะฮะ
สำหรับท่านใดที่แบบชอบบริโภคเบสนะ แนะนำเลยนะตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มาพร้อมด้วยแบตเตอรี่ขนาด หกพัน มิลลิแอมป์พี่ช้าง
ครับ
แต่ หกพัน มิลลิแอมป์ของ AIWA นี่โคตรอึดบอกไว้เลย
ฮะ
นะฮะ ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ได้ สองสาม วันเลย คือเปิดฟังเรื่อยๆนี่แบบไม่เกินครึ่งนะ สองวันได้สบายๆ
ครับ ฮะ
ถ้าเปิดหนักๆนี่นะ บอกว่าเปิดอัดๆเลยว่า สามสี่ ชั่วโมงนี่เหลือเฟือนะ
ใช่ครับ
นะครับ
นะฮะ ตัวนี้เนี่ยแน่นอนนะ สไตล์ว่าก็มาดูปุ่มควบคุมก็จะมีเหมือนที่ผ่านมาก็คือมีปุ่มปรับทุ้มแหลมนะ
อ่าแต่อัปเกรดมาแล้วสำหรับตัว Retro Plus Pro นี่ไม่เป็นแอ่งไม่เป็นหลุมแล้ว
ครับ
นี่เรียบๆสวยๆอย่างนี้เลย
ใช่ครับนะฮะ
นะไม่ขังน้ำแล้วนะก็จะมีปุ่มตัวนี้คือเขามีปุ่มเรียกว่าเลื่อนเล่นเปลี่ยนเพลงได้
ครับผมนะฮะ ครับ
กรณีที่แบบว่ามีแฟลชไดรฟ์หรือต่อ Bluetooth เนี่ยเปลี่ยนได้แต่ถ้าเสียบ
ครับ
สามจุดห้า เปลี่ยนเพลงไม่ได้นะ
ครับ
นะก็ปรับทุ้มแหลมปิดเปิดนะครับ ขนาด dimension สักนิดนึงนะพี่ช้าง
อ่า
ตัวนี้ความความกว้างเขาฟุตหนึ่งนะ สามสิบ เซน
ครับ
แล้วก็ด้านข้างก็ยาว สิบแปด สูง สิบแปด
ครับผม
นะฮะ
น้ำหนักก็อยู่ที่ สามจุดห้า กิโลพีเตอร์
สามกิโลครึ่งเลยนะ
นะครับอ่ะ
อ่ะด้านหลังสักหน่อยนะ
ด้านหลังนี่ครับ
นี่เห็นไหมฮะ ชัดไหมพี่ช้าง
ไหนๆก็พูดแล้วก็ด้านหลังก็จะมีช่อง อ่าเสียบแฟลชไดรฟ์นะ
ชาร์จไฟ อ่า แฟลชไดรฟ์ เอส ดี card input สามจุดห้า ชาร์จไฟ
ครับ ครบเลย
ชาร์จไฟแนะนำให้เป็น ใช้หัวชาร์จที่เป็นของสมาร์ทโฟนนะ
ครับ
ขนาด ห้า โวลต์ สอง แอมป์นี้เหมาะมากเลยเป็น
อ่า
Type C สอง
ใช่
แอมป์หรือ สองจุดห้า แอมป์นี่กำลังดี
ครับผม
ก็แนะนำไม่ให้ใช้ต่ำกว่านี้นะบางทีอะแดปเตอร์อาจจะร้อนอะแดปเตอร์เสียอีก
ครับ
หรือไม่ก็บางท่านไปซื้อ
ครับ
Quick Charge มาไม่แนะนำนะ
ใช่
ใช้ของสมาร์ทโฟนวัน สองจุดห้า แอมป์กำลังดี
ครับผมนะฮะ
นะครับมาตรฐานกว่านะครับ
อันนี้นะ สีน้ำตาล เอามาดูสีดำกันหน่อยนะครับ
ครับ
ดูสีดำ สีดำก็จะสวยแบบลุ่มลึกนะ สไตล์แบบ
ตัวนี้ก็หุ้มหนังไวนิลนะ
ใช่นะครับ
บางรุ่นเขาจะเป็นทำสีนะ ตัวนี้แบบหุ้มหนังไวนิลคือการกระแทก
ครับ
คือกระแทกแล้วไม่เห็นรอย
ครับ
นี่เลย
ดูด้านหลังนะครับ
ดุดันเหมือนกัน
นี่นะครับ
สำหรับท่านใดชอบเบสนะ แนะนำเลย
ใช่
นะ นี่เลยนะครับ
ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของอมี hands-free นะ มีไมโครโฟน
ครับผมก็
รับสายได้นะครับ
แล้วก็ตัวนี้นะก็คือมาพร้อมด้วยฟังก์ชัน ดี เอส พี นะ
ครับ
เปิดสุดเสียงไม่แตกนะไว้เลยนะเขามีตัวซอฟต์แวร์ที่จะ
อ่า
drop เสียงลงเพื่อไม่ให้ภาคขยายทำงานเกินเกินกำลังที่ลำโพงจะรับได้
ครับ
นะแล้วก็มี power display คือระดับแบตเตอรี่ที่ตัวลำโพง
อ่า
นะครับ ตัวนี้นะฮะ
แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ ที ดับเบิลยู เอส
แน่นอนนะก็คือซื้อไปได้รุ่นเดียวกันนะจะเชื่อมต่อกันได้นะครับถ้าต่างรุ่นข้ามรุ่นจะไม่ได้
ครับ ฮะ เชื่อมต่อกัน สองตัวแบบไร้สายให้ระบบเสียงแบบสเตอริโอนั่นเอง
เป็นแบบ สเตอริโอ ครับผมซึ่งเสียงแบบสเตอริโอจะออกเฉพาะกรณีเชื่อมต่อ
นะครับ
Bluetooth นะแต่ถ้าเสียบ
ครับ
เอส ดี card เครื่องหนึ่งแล้วให้ออกเสียงเครื่องหนึ่งไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้นะครับ
ต้องเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth เท่านั้นเสียงถึงจะออกสองตัว
ครับ
นะครับ บางท่านเข้าใจว่าเสียบ
อะไรก็สองตัวไม่ใช่
ยู เอส บีทำได้หรือว่า สามจุดห้า เครื่องหนึ่งแล้วลิงก์อีกเครื่องหนึ่งได้
อ่า
ไม่ได้นะ
ครับ
เสียงออกเฉพาะ Bluetooth นะที่จะเป็นสองตัว
ครับผม
ครับผม
นะฮะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดในส่วนของสเปคต่างๆของตัว AIWA Retro Plus Pro นะครับ
ซึ่งบุคลิกเสียงโดดเด่นที่สุดเลยน่าจะเป็นเรื่องเบสนะ
เบส เบส พลังเบสนี่บอกเลยว่า
โอ้อี ดี เอ็ม เบสเหมือนติดสปริงเลย
อ่า นะฮะมันมากนะครับ
นะฮะถือว่าโอ้โห ครับผม
นะฮะ แล้วด้วยกับพลังเสียงขนาด แปดสิบ วัตต์นี่ โอ้โห บอกเลยฮะ เปิดในบ้านได้ทุกห้องอ่ะ
ครับ
เปิดในตึกคูหาใหญ่ก็เอาอยู่สบายๆ
หรือว่างานปาร์ตี้ outdoor นี่สบายๆในราคาที่แบบไม่แรงไม่ไม่แรง
ไม่แรง อ่ะ พูดถึงราคาตัวนี้
เท่าไหร่ครับพี่ช้างตัวนี้
อยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาท พีเตอร์
โอ้โหราคา
รับประกันศูนย์ในไทย หนึ่ง ปีนะ
ราคาเท่ากับรุ่นไม่โปรเลยนะ
ใช่
อ่ามาแทนรุ่นก่อนเลยนะ
นะครับ ใช่
นะฮะ
นะครับ แล้วพูดได้เลยว่าพลังเสียงรุ่นนี้เนี่ย บอกเลยฟังสนุกฟังมันนะครับนะฮะแล้วก็
ครับผม
ส่วนเรื่องรายละเอียดเสียงก็ให้ได้ครบด้วยนะครับ
ครับ
ภายใต้ราคาเพียง สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทอ่ะ
รับประกันหนึ่งปีนะ
ว่าแล้วก็มาลองฟังกันหน่อยนะพีเตอร์ว่าแนวเสียงบุคลิกเสียงจะเป็นแบบที่เราบอกไหมนะครับ
อ่า ครับผมอ่ะลองฟังดูนะ
It's all the same, some things never change. I couldn't stop and say no. It's all the same, you won't take the blame, even when you are blowing up. Oh my, oh my, you're my broken love. Nobody's gonna save me now. Oh my, oh my, you're my broken love. So come on, let me show you. Oh my, oh my,
โอ้โห rhythm เบสนี่บอกเลยพีเตอร์
เหมือนอยู่ในคลับ อี ดี เอ็มเลยนะ
นี่นี่เปิดเบาๆนะ
ฮะ
พวกผมแบบ ประทับใจมากเลย rhythm เบสเนี่ยแบบ
โอ้โหเหมือนอยู่ใน
เบสนี่เน้นเนื้อเน้นเน้นดีจริงๆ เหมือนติดสปริงแบบที่พีเตอร์พูดนั่นแหละ
เหมือน ใช่เหมือนอยู่ในคลับแบบคลับ อี ดี เอ็ม อะแนวเพลงนี้
นะ
match เลยอะ
เออเหมือนในคลับแบบกำลังนั่งดื่มอะไรแล้วมีเพลงคลอเบสนุ่มๆหนักๆอยู่ในโอ้โหมันได้บรรยากาศดีเลยนะสำหรับ
อ่าใช่ใช่ ใช่ฮะ
ไอตัว AIWA ตัวนี้เนี่ย AIWA Retro Pro ตัวนี้นะครับ Retro Plus Pro สิเออ
แหม่ อ่ะเรา ก็ เราก็ชี้ทางชี้ช่องแล้วนะว่าตัวไหนเหมาะกับเพลงไอเพลงแนวไหนนะ
ใช่
บอกเลยคลับแบบคลับ อี ดี เอ็ม เนี่ยเหมาะมากเลยแนว อี ดี เอ็ม แนวตื้อๆแต่ตัวนี้แนะนำเลย
ใช่นะครับ
นะฮะ
ก็หน้าตาเนี่ยโอเคออกแนววินเทจนะแต่เสียงนี่บอกเลยสไตล์แบบเอ่ออิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะ
ครับผม
นะครับความมันความหนักแน่นของเบสนี่พูดได้เลยว่าตอบสนองเพลงได้เกือบทุกแนวโดยแม้กระทั่งในสไตล์ของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ได้นะครับ
อ่า ใช่ครับ
เพราะว่าฟังเมื่อกี้เนี่ยรู้เลยเพราะ เพลงเมื่อกี้แนวมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ด้วยซ้ำ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญที่บอกว่ามันสามารถตอบสนองได้เพราะว่าเขามี
นะฮะ
ดี เอส พี นะ
ครับ
นะครับก็คือถ้าสมมติว่าถ้าลำโพงที่ตอบสนองเสียงเบสได้ไม่ดีเนี่ย
ครับ
เสียงมันจะแตกถ้าเปิดเสียงเบสมันจะป๊อก
ใช่ ถูกต้องแต่รุ่นนี้บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
นะฮะ ครับผม
สนใจก็แวะมาฟังที่ร้านเราได้นะครับมีสาขาเดียวนี้แหละที่ตรงเวนบางเขนหลักสี่นะครับ
ครับ ครับผม
มาไม่ถูกก็กด จี พี เอส พิมพ์ AppAccThai
ครับ
นะครับแล้วก็สอบถามได้หรือสั่งซื้อได้ผ่านช่องทางออนไลน์ก็ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะหรือว่า
นะ
ไลน์ แอดร้านของเรา
ครับผม
นะครับจะส่งทั่วประเทศซื้อสินค้าที่ AppAccThai ไม่ต้องห่วงฮะของแท้แน่นอน
ครับผมโดยประสบการณ์สิบปีนะสิบกว่าปีแล้ว
นะครับ ใช่ นะครับแล้วก็ฝาก
นะครับก็ดูแลบริการกันไป
ฝากด้วยว่าการซื้อสินค้าออนไลน์ทุกวันนี้ก็ให้ดูดีๆนะครับ
ครับผม
ซื้อจากร้านที่ท่านมั่นใจ นะครับแล้วก็สินค้าถูกเกินไปไม่มีในโลกครับผมบอกเลย
ฮะ
นะครับมีแต่ว่าพวกมาหลอกนะพวกมาเทมาแกงเนี่ยมีเยอะ
ถูกต้อง ครับผม
ราคาที่มันถูกผิดปกติก็ให้ดูไว้หน่อยครับนะฮะ ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์
ใช่ครับ
นะฮะพีเตอร์มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ สำหรับ ช่วงนี้คือเริ่มเปิดประเทศพี่ช้าง
ครับ
ก็เริ่มเที่ยวเริ่มอะไรกันก็ถ้ายังไม่มีลำโพงก็นึกถึงแอปไทยแล้วกัน
อ่ะใช่นะครับนะฮะ
นะฮะ ก็แคมปิ้งกำลังมาแรงนะอย่าลืมนะแคมปิ้งในประเทศไทย เรียกว่าตลาดเติบโตเกือบอันดับหนึ่งของเอเชียเลยนะพี่ช้าง
ครับ
นะฮะตลาดกลุ่มแคมปิ้งดีแคทลอนนี่โอ้โหอันดับหนึ่งของเอเชียเลยนะ
นะ ครับก็
ช่วงนี้ฮะกำลังบูมก็ยังไม่มีลำโพงก็
นึกถึง
แวะเวียนมาเลือกที่แอปไทยได้เลย
ได้ครับผม
ครับผม
นะครับผมวันนี้ผมกับพีเตอร์ต้องกราบขอบพระคุณที่ติดตามชมรีวิวของเรา
ครับผม
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ